ก็ น่าจะเป็นเจ้าฤทธิ์มั้งนะครับอยากจะให้ทำพี่ทำในตัวของคลิปรีวิวการอะไรนะ การ อบรม นะครับอบรม <coughs> นายทหารใหม่ <coughs> นะครับถ้าสมมติว่าผ่านยศไปนะครับผ่านยศ สมมติอันดับแรกเลยมีชื่อ5คนแรกนะครับ เข้าไปสอบแข่งขัน สมมติกรรมวิธีการแข่งขันอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ก็จะผ่าน การคัดเลือกนะครับ การทำสัญญาการอะไรต่างๆเสร็จปุ๊บก็ คิดว่าน่าจะ มีคำสั่งในการแต่งตั้งคำสั่งส่งไป กระทรวงกลาโหมส่งไป เขาเรียกว่า อะไรนะกรมเสมียนตรา กรมเสมียนตราแต่งตั้งยศ นะครับมีการตรวจประวัติลงพื้นที่ตรวจประวัติอะไรต่างๆเสร็จปุ๊บ อาจจะให้สรพไปอะไรไม่รู้อะไปตรวจประวัติเสร็จปุ๊บก็ กลับมา ทำเป็นกรมเสมียนตราลงนาม เสนอเป็น ลงนาม พระปรมาภิไธยลงปุ๊บ ก็สามารถแต่งตั้งยศนะครับ ในช่วงที่กำลังแต่งตั้งยศก็อาจจะ ติดหูกระทะก่อน นะครับอาจจะเป็นข้าราชการ เหมือนข้าราชการพลเรือนติดหูแต่แต่งชุดสีเขียวแล้วนะครับ ในช่วงติดหูกระทะเนี่ยก็อาจจะมีการอบรมเขาเรียกอบรมนายทหารใหม่นะครับ อาจจะส่งไปที่ศูนย์ราบส่วนมากก็จะเป็นศูนย์ราบนะครับที่ ปรานบุรีนะส่วนมากจะเป็นไปอบรมที่นั่น นะครับก็จะแบ่งเป็นผัดนะผัด1ผัด2แล้วแต่เหล่าแล้วแต่คอนะ เหล่าราบเหล่าม้าเหล่าปืนเหล่ารบอาจจะผัด1นะครับหรืออาจจะรวมกันทั้งหมดเลยก็ได้นะครับบางครั้งอาจจะรวมกันกับ ทางที่สอบได้จาก นายทหารประทวน หรือ แก๊งที่55นะ55ติดยศอะไรเงี้ยนะครับอาจจะรวมกัน นะครับแต่ต้องดูนโยบายของยศอีกครั้งหนึ่งนะครับ ค่าใช้จ่ายไม่มีนะครับค่าใช้จ่ายหลังจากสอบได้ไม่มีแต่งตั้งยศไม่มีเสียตังค์นะครับ ส่วนตอนที่ไปอบรมอาจจะมีใช้จ่าย แต่ก็จะมีข้าวเลี้ยงนะข้าวเลี้ยง3มื้อนะครับแต่ว่าอาจจะมีซื้อเครื่องแต่งกายซื้อกางเกงเขาเรียกกางเกง แบงแบงอ่ะเสื้อขาวเสื้อยืดเนี่ยรองเท้าผ้าใบอาจจะซื้อนะพวกนี้เตรียมไว้ นะครับก็เตรียมชุดเตรียมเงินตัดชุดพวกชุดคอแบะชุดฝึกชุดอะไรไว้นะครับประมาณ หมื่นหนึ่งนะครับเตรียมพวกตัดชุดอะไรต่างๆชุดเขียวใหญ่นะเขาเรียกชุดเขียวใหญ่แล้วก็ชุดปฏิบัติ งานปกติชุดแขนยาวเรียกชุดอ่อนแต่นี้ไม่มีแขนสั้นแล้วมั้งนะครับอาจจะไม่ได้อาจจะตัดไว้แขนสั้นแต่กองทัพไทย มีใส่ได้นะครับแต่ไม่แน่ใจว่าทบยังใส่ได้อยู่ไหมนะครับ ก็เตรียมไว้ ก็หยุดเสาร์อาทิตย์นะแต่ว่าช่วงเดือนแรกก็ อาจจะ มีปล่อยอาจจะน่าจะ2 อาทิตย์ปล่อย อาจจะไปดูงานที่อ่าวมะนาวอะไรเงี้ยนะครับไปดูงาน แถว สะพานอะไร ยุวชนทหารนะครับที่ญี่ปุ่นเขาบุกอ่ะ อาจ <coughs> จะไปดูงานตรงนั้น พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแถวๆนั้นนะครับ เวลาเดือนนึงแป๊บเดียวเองนะครับไม่ แป๊บเดียวนะ ก็จะมีนอนโรงนอนที่เป็นตึกอาจจะอยู่ห้องนึงอาจจะอยู่3คนห้องแอร์หารค่าแอร์กันหารค่าเฉลี่ย แต่ถ้าใครอยู่ โรงนอนทหาร โรงนอนทหารก็ไม่ต้องเสียค่าแอร์นะ โรงเลี้ยงอะไรก็ กินฟรีนะ การอบรมกันแล้วก็มีหนังสือมีตำราให้นะ ก็เป็นหลักสูตรในทหารใหม่นะครับก็จะมีทำแหวนรุ่นอาจจะมีตังเสียค่าแหวนรุ่นนะครับ อะไรอีกอะ ก็ประมาณนั้นนะประมาณนั้นไม่ได้มีอะไรมากมาย นะครับ ก็โอเคใครอยากจะให้ทำคลิปอะไรก็ สามารถ น้องภูไปไหน น้องชายงอนละ โอเคครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรละนะก็ใครอยากจะให้ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้เลยนะครับก็ พอดีลานะครับลา1วันมา ภารกิจที่บ้าน เผื่อใครอยากจะให้ทำคลิปอะไรก็สามารถแนะนำได้นะครับโอเค ไม่มีอะไรนะครับอาจจะลงแพลตฟอร์ม TikTok ด้วยนะครับเพราะว่า มันดูหล่อดี <laughs> ไม่รู้มันหล่อเกินนะครับโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทั้ง TikTok ทั้ง YouTube ด้วยนะครับสวัสดีครับ